เจ้าพ่อคำแสนวาวาน้อยเจ้าพ่อคำแสนวาวาเล็กว่าที่แชมป์ในปีนี้ปีนั้นปีกายก็ได้แชมป์มาแล้วปีนี้ว่าจะเอาแชมป์ให้ได้ว่ายังไงจะคำแสนได้หรือไม่ได้ว่ายังไงเจ้าพ่ออินแปง
เรือออกมาแล้วครับเจ้าพ่อคำแสน
ก่อนว่ายังไง
ร่องน้ำแดง
อยู่กับ
พญาอินแปงร่องน้ำน้ำเงิน
คำแสนจะหนี
ประเภทสิบสองฝีพายครับ
มาแล้วหนีมาก่อนห้าสิบเมตรเอาว่าไงจะหนีไปไหน
หนีได้หนีมาเจ้าพ่อเจอเจ้าพ่อเกิดแน่นอนครับเจ้าพ่อเจ้าเหมือนอีกคนหนึ่งนะครับเจ้าพญาอินทร์เจ้าพ่ออินแปงกับเจ้าพ่อคำแสนมาแล้วอะไรก็รู้กันรู้ดูหัวดูหางก็ยังไม่ดูไม่ออกครับช่วงนี้อัดขึ้นมาแล้ว
ยังไม่อัดครับยังไม่สปีดยังไม่สู้ครับ
อัดขึ้นมาพี่น้องเที่ยวนี้
ระยะทางไกลครับ
เจอเจ้าพ่อว่าแล้วไม่ลดรามาสด
ประมาณเกือบเจ็ดร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยเมตรครับ
ตำบลก็บุงแดงอำเภอก็สว่างเวียงจังหวัดเดียวกันพี่น้องเอ้ย
เที่ยวนี้ถ้าใครแพ้ที่ที่สามที่สี่ถ้าใครชนะก็มีโอกาสอยู่นะครับว่ายังไงเจ้าพ่ออินแปงลูกน้ำเงินเจ้าพ่ออินแปงลูกน้ำเงินเจ้าพ่อคำแสนลูกน้ำแดงตัด
เจ้าพ่อคำแสนแดงเจ้าพ่ออินแปลงน้ำเงิน
ใครเป็นใครใครเป็นหมูใครเป็นจ่าแล้วยอมกันหรือเปล่าไม่ยอมยอมไม่ยอมก็โชว์หน่อยโชว์ให้ดีหน่อยโชว์ให้ดีหน่อยโชว์หน่อยครับผม
เอาละเว้ยเอาละว่าดูได้ดูไปอีกสองร้อยเมตรไปไหนยังมันเปิดกันอยู่ครับเดี๋ยวนี้ใครเป็นใครอัดก็สาวมาพี่น้องก็ยังดูกันอยู่ยังดูไม่ออกบอกถูกว่าใครใครจะเป็นใครล่ะเจ้าพ่อคำแสนคือเจ้าพ่ออินแปงว่าแล้วว่าแล้วว่าหนีขึ้นมาหนีขึ้นมา
หนีขึ้นมาก่อนหนีขึ้นมาว่าแล้วก็มาก่อนนะครับมาก่อนเจ้าพ่อเจ้าพ่อคำแสนเจ้าพ่อคำแสนวาวาน้อยวาวากอดคอหอมแก้มกันอยู่กำลังกอดคอหอมแก้มกันอยู่ไม่รู้เป็นใครเลิกเลิกกันเข้ามาเจ้าพ่ออินแปงจะยอมหรือไม่ยอมไม่ยอมสู้น้อยเจ้าพ่ออินแปงเจ้าพ่อคำแสนหนีออกมาประมาณเหลือประมาณหนึ่งหัวโขนหนึ่งหัวโขนกำลังจะสับแล้วอีกประมาณสองร้อยเมตรสุดท้ายอีกประมาณสองร้อยเมตรสุดท้ายเจ้าพ่ออินแปงว่ายังไงเจ้าพ่ออินแปงสู้ไม่สู้ลูกน้ำเงินเจ้าพ่อคำแสนวาวาน้อยกำลังจะโชว์แล้วขณะนี้กำลังจะโชว์แล้วขณะนี้ อีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรสุดท้าย
เคาะเคาะเคาะแล้วเคาะแล้วดูกันเลยครับ
ไวๆเนิบๆมาก่อน ช้าเร็ว ไว
เที่ยวเดียวจบ
แค่เดียวจบ
ครับ
ลุก วัวเอาเสียนชัย
ครับผลการตัดสินเที่ยวนี้ระหว่างเจ้าพ่อคำแสนกับเจ้าพ่ออินแปงผลปรากฏว่า
เจ้าพ่อคำแสนนะคะลูกล่องน้ำแดงเป็น
เจ้าพ่อคำแสนร่องน้ำแดง
สำหรับคู่ต่อไปนะคะ
เป็นฝ่ายชนะนะครับ
คู่ที่สามนะคะทับทิมทองพบกับสาวน้อยสุภ